สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ ชื่อบทความว่าสมการที่ 4 ไอ้หนุ่มรถไถ ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 มีข้อความดังนี้ แต่อะไรก็ตามมีหนุ่มใหญ่นามว่าธนกฤต ขับรถสวนกับไอ้หนุ่มรถไถ โดยยืนยันว่าสวนกันจริงๆ ในช่วง 9 โมงเศษ ถ้าจำไม่ผิดเหตุที่จำเวลาได้เพราะตนเองใช้โทรศัพท์ จึงเห็นเวลาในโทรศัพท์ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามแก๊งจำปาเคยให้การว่า เห็นชายหนุ่มเสื้อสีส้ม อุ้มน้อง ในวันเกิดเหตุ ต่อมาภายหลังมีข่าวว่า จำวันผิดไป ซึ่งประเด็นนี้ไม่ว่านักข่าวหรือตำรวจไม่มีการสอบให้ลึกลงไปว่า ชายเสื้อสีส้มคือใคร และเหตุใดพยานที่เป็นผู้หญิงที่เห็นไอ้หนุ่มรถไถกำลังไถนา เหตุใดจึงสามารถมองเห็นได้ แม้จะอยู่ห่างกันมากก็ตาม และคำพูดของนายธนกฤต มันจริงเท็จแค่ไหน ในประเด็นที่ขับรถสวนกับไอ้หนุ่มรถไถ แต่ความสงสัยเหล่านี้ทุกวันนี้ เป็นปริศนาดำมืด แต่ 7 นาที ที่เป็นเหตุทำให้ชาย ที่ไม่อยู่ในเวลาน้องหาย ต้องตกเป็นผู้ต้องหา เพราะเวลาน้องหาย มันเลื่อนออกไปจากก่อน 9 โมง เป็น หายประมาณ 9 โมง 10 นาทีถึงเวลา 9 โมง 50 นาทีเพื่อให้ชาย 7 นาทีอยู่ในช่วงเวลาน้องหาย จึงมีเหตุสงสัยได้ว่าเป็นฆาตกร ท้ายนี้ ทุกท่านคงหายสงสัยได้นะครับ เป้าล็อกล็อกเป้า ทุกการสอบสวนจึงพุ่งเข้าไปที่ ชายเคราะห์ร้ายนามว่า 7 นาที ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม กรุงเทพ จำได้เมื่อวันที่ 12/12/12 ขณะนั้นทนายอายุ 15 ปี ทนายทำงานเป็นเด็กรับใช้อยู่ที่สำเพ็ง 52 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก หมายเหตุการถอดสมการจะทำให้ ไปจนถึงจนกว่าลุงจะประกาศตัวทนายคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทนายคนนี้ คงเป็นทนายที่ลุงเคยไปแวะคุยด้วยตอนที่มากรุงเทพ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่ 4 ไอ้หนุ่มรถไถ เช้าวันที่ 11 เดือน 5 ปีที่แล้ว ช่วงก่อน 7 โมงเช้า มีรถยนต์ต่างถิ่นคันหนึ่ง ขับเข้ามาในหมู่บ้าน เป้าหมายของคนในรถคือบ้านหลังหนึ่ง ของบ้าน 3 หลัง เพื่อภารกิจบางอย่าง แต่พลันเมื่อรถต่างถิ่น ขับเข้ามาใกล้จะถึงบ้านเป้าหมาย มองเห็นหลังไวๆสามีภรรยาเจ้าของบ้าน โดยชายผู้เป็นสามี ใส่เสื้อสีส้ม ส่วนหญิงที่เป็นภรรยาแต่งกายไม่ชัดเจน ซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่สามีเป็นคนขับออกไปจากบ้าน รถของผู้มาเยือนจึงมาจอดบริเวณบ้านเป้าหมายนั้น หวังว่าสามีภรรยาคงแค่ไปซื้อของเดี๋ยวก็กลับมาจะได้คุยธุระให้เสร็จสิ้นไป ในช่วงที่จอดรถ คนในรถมองไปที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้ เห็นรถไถนาจอดสนิทอยู่บริเวณบ้านไม่ได้ไปรับจ้างไถนา หรือออกไปไถนาในช่วงระยะเวลานั้น แต่จากข่าวที่สื่อต่างๆนำเสนอเจ้าของรถไถนา โดยศรีภรรยาให้ข่าวยืนยัน นอนยันว่า สามีได้รับจ้างไปไถนาให้คนในหมู่บ้านตั้งแต่เวลาเช้าจนถึง 10 โมงกว่าๆโดยมีพยานเป็นหญิงให้การยืนยันสนับสนุนว่าเห็นไอ้หนุ่มรถไถไถนาอยู่จริง แต่เห็นในระยะห่างเกือบ 700-800 เมตร นับว่าพยานคนดังกล่าวสายตาเป็นเลิศ เพราะวันนี้ทนายแค่ขับรถกลางวัน มองไป 300-400 เมตร ก็มองไม่ออกแล้วว่าเป็นใคร แต่นี่มองเห็นถึง 700-800 เมตร เห็นไอ้หนุ่มรถไถกำลังไถนา พยานคนนี้ตาวิเศษจริงๆ
ความคืบหน้าล่าสุดทนายอุทัยได้โพสต์คลิปวิดีโอ ชื่อว่าทนายใหม่นะครับโดยมีเนื้อหาดังนี้ วันนี้เห็นคลุกกรุ่นกันนะครับ ทั้งเรื่องของเรื่องที่เท มีการเทกันแต่ผมนี่ให้น้ำหนักไปกับที่ทนายคนใหม่ว่าประเด็นคดีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยข้อสำคัญคือจำเลยต้องมีทนายนะ ผมก็ย้อนไปหน่อยกับคดีของชัยพลเนี่ยคดีชัยพลเป็นคดีที่อัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตต้องมีทนายนะ ถ้าสมมุติว่าศาลขึ้นศาลศาลต้องถามว่าจำเลยมีทนายไหม ถ้าเริ่มแรกเลยเนี่ยที่ไม่มีน่ะเพราะว่าคดีอย่างนี้เนี่ยจำเลยต้องมีทนาย อันนี้เนี่ยผมก็เป็นคลิปที่ตอบเม้นด้วยว่า มีหลายเม้นบอกว่าจำเลยเนี่ย ว่าความเองได้ไหม ก็คือสู้คดีโดยไม่มีทนายเลย ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้มีทนายถ้าไม่มีทนายให้ศาลจัดหาให้นะเพราะว่าอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต ไขข้อข้องใจกันตรงนี้ก่อนพอเสร็จแล้วมาดูเรื่องของทนายคนใหม่ มีข้อจำกัดเหมือนที่ผมเคยเรียนแล้วว่าศาลกำหนดให้ ในคดีนี้นะสั่งเมื่อครั้งที่แล้วศาลกำหนดให้ส่งเกี่ยวกับพวกเอกสารที่จะเป็นคำแถลงว่าพยานคนไหนจะเบิกความถึงเรื่องอะไรเนี่ยก่อนวันที่31มกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องทำคำร้องตรงนี้ไปก่อนแต่ถ้าประมวลกันแล้วก็คือ ทีมทนายยังอยู่ ถ้าอยู่ในสำนวน ยังอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ได้ถอนเห็นแว่วๆมาว่าจะมาถอนวันที่19นี้นะครับ ทีมทนายที่ทนายตั้มเป็นทนายอยู่นะ เมื่อถอนเสร็จ ศาล ถึงจะรู้ว่าจำเลยไม่มีทนายแล้วซึ่ง ก็จะไปบวกกับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับว่าคดีนี้ต้องมีทนายนะครับ เมื่อไหร่ที่ไม่มีทนายศาลจะดำเนินการกระบวนการพิจารณาต่อไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องหยุดแม้จะเป็นคำที่ตัวเองกำหนดไว้แล้วก็ตามเพราะว่าทนายของจำเลยไม่มีความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เกียรติมีไว้สำหรับคนที่มีเกียรติ ก็สมเกียรติไงปลอน่าเบื่อกับเกียรติที่จอมปลอมจัง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ของทนายถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่าระวังคนบางคนจะไม่ให้เกียรตินะครับ ถัดมานะครับบอกว่าค่ะถึงใครจะไม่ให้เกียรติเราแต่เราให้เกียรติเขา ก็เท่ากับเราให้เกียรติตัวเราเองค่ะถัดมานะครับบอกว่าค่ะเรารักนับถือท่านทนายสมเกียรติมากถึงแม้เพิ่งจะติดตามท่านทนายมาได้เกือบปี ดูออกว่าท่านเป็นคนดีค่ะและให้เกียรติยกย่องท่านทนายสมเกียรติค่ะ ท่านคือทนายของประชาชนโดยแท้จริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าทนายแกให้เกียรติทุกคนครับผมรู้จักกันมานานถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะท่านทนายเกียรติมีไว้กับคนที่มีเกียรติและคนที่รู้จักให้เกียรติคนอื่นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายสมเกียรติพูดถูกท่านไม่เคยพูดดูหมิ่นคนอื่นไม่เหมือนทนายบางคนที่มีศีลแค่พูดออกจากปากว่าสวดมนต์ทุกวันเดินจงกรมเป็นนิจนั่งสมาธิ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แต่ทำไมเหยียดหยามซ้ำเติมคนที่กำลังจะจมน้ำได้ลงคอถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ให้เกียรติตัวเองคือการ ให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นก็คือการให้เกียรติตัวเองแล้วจะดีเองครับถัดมานะครับบอกว่า เกียรติมีไว้สำหรับท่าน คนที่ น่าให้เกียรติแต่เกียรติมีไว้สำหรับคนที่น่ารังเกียจหรือพวกที่มีหัวไว้ ตั้งบ่าค่ะ คุณทนายเป็นกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ระวัง อกหักเด้อท่านบางคนชอบทำเด่นจนลืมให้เกียรติถัดมานะครับบอกว่าสู้ค่ะท่านทนายรักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมอบความสุขให้ประชาชน